สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉาน อาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้นำเสนอเมนูปลาดุกกรอบผัดเครื่องแกงคั่วกับคนบ้านสวน วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน ปรุงรสตามชอบ เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ ขั้นตอนแรกนำปลาดุกพอประมาณทอดกรอบให้เหลืองพักไว้ จากนั้นเตรียมเครื่องแกงคั่วมาปรุงรสตามที่ต้องการ ใส่ปลาที่พักไว้ คลุกเคล้าให้ทั่ว แค่นี้ก็จะได้ปลาดุกทอดกรอบจานงามแล้วล่ะครับ จากนั้นโรยด้วยใบแป้น หรือใบมะกรูดก็ได้ครับ จัดใส่จานพองามเสิร์ฟเลยครับ